Yeah! Freeze!
นี่นะคะ ต่ออีกสักนิดนึงก็คือเราจะดูแม่ค้านะคะทำปลาหมึก ใส่ให้อัดน้ำแข็งให้เราไปเลยนะคะ
เวลาทำให้ยกหัวมันขึ้นอย่างนี้
ตัวใหญ่มาก
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำดำมันจะหกออกค่ะ จะได้ไม่เลอะ
อ๋อ
ลูกค้าจะได้ เวลาลูกค้าไปทำเอง ผ่าเอากระดองออกก่อนนะ
อ๋อหมึกแบบนี้มีกระดองด้วยเหรอคะ
เขาเรียกหมึกกระดองไงคะ
หมึกกระดองแต่มันก็มีกระดองอ๋อ
ใช่ อันนี้จะกระดองของเขาจะใหญ่กว่าปลาหมึกชนิดอื่นปลาหมึกชนิดอื่นกระดองเขาจะเล็กขาวๆนิดเดียว เป็นใสๆอ่ะ
อ๋อ
ไฟก็ไม่อยู่บ้านหรือไง ไม่มีใครอยู่บ้านหรือไง
อยู่ที่จะปลูกบ้านให้มันอยู่แล้วไม่รู้มันจะอยู่ไหมแต่เราทำงานกูว่า
นี่นะคะ วิธีการทำปลาหมึกกระดองนะคะ แม่มี่ก็ไม่เคยทำหรอกค่ะ
<laughs>
เพราะว่าไม่ซื้อตัวใหญ่ๆแบบนี้มากินสักที
ป๋ามะอยู่บ้านไหม
วันนั้นที่ชุบประชิดย่างหัวมันนะไอ้เหนียว
เดี๋ยวคุยกับมะหน่อย ให้เอาของให้ลูกน้องที ไม่มีใครอยู่บ้าน
ปลาหมึก
เอาตั้งไว้หน้าบ้านนั้นก็ได้เอา
บอกแต่ว่ารถ
เดี๋ยวมันมาเอา
บอกหัวมันเมื่อมันบอก
เดี๋ยวมันจะมาเอาวะเอาแขวนไว้ที่มอเตอร์ไซค์หน้าบ้านก็ได้เดี๋ยวมันมาเอา
นี่ค่ะ อ๋อที่เราเห็นแบบนี้อันนี้นะคะเขาเรียกอะไรนะตอนที่เราเห็นอยู่ที่ทะเลนั้น
เดี๋ยวลูกน้องมาเอา มันจะมี ให้เอาหอมแดง
นี่คือกระดองหมึกนะคะ
มะ
อย่าตั้งมาเลย
ใช่ไหมที่เขาเอาไปทำยาใช่ไหม
ป๋าก็ยังอ่ะ
นุก
แก้วชอบมากเลย หอบเด็กก็ทำได้มัน คือทอบแม่หอบเด็กก็
จะให้เอา หลายอย่าง มีน้ำมันพืช มีน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ตั้งอยู่แถวนั้นแหละ
โอ้โหดูไส้ปลาหมึกนะคะ ถ้าเราไม่ต้มน้ำดำนะคะนี่ค่ะ
จะไปแล้วเหรอ
เราต้องเอาออกนะคะ
แป๊บนึง เดี๋ยวแม่ค้าต้องเอาน้ำดำออกก่อนนะ
หมึกไม่กว่านะ รถเขายังถอยหน้าถอยหลังอยู่
สีดำแต่ไม่กว่าอ๋อ ไปไม่ได้ โอเค ในน้ำดำค่ะ เดี๋ยวมันจะไปเลอะ ใส่ถุง
นะคะ
ทิ้งไว้เลย เดี๋ยวมันจะไปเลอะเพื่อน
นี่ค่ะ
โอเค เสร็จแล้วก็เอาลูกกระตามออก ก็ลูกค้าแค่เอาไปล้างน้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นได้เลย
วันนี้นะคะเรามีเมนูแล้วนะคะหมึกกระดองนะคะแต่ว่าจะไปทำอะไรนี่เดี๋ยวดูกันอีกทีค่ะ
ยำก็อร่อยนะ
ลวก
ไปเปรี้ยวหวานก็ได้ ลวกจิ้มก็ได้
ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด
เนาะ
ไปย่างไปลวก
อือหือ
ทำได้หลายอย่าง
จะลวกหรือจะยำจะต้ม จะลวกจะยำจะตำจะผัด
เปิดออกไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งคุยค่ะหนูหิวข้าว
ยิ่งทำให้หิวใช่ไหม
เราพูดมาแล้วน้ำลายแตก
พูดแล้วหิวข้าว
เราหรือว่าจะไปทำซูชิ มันไม่ตายมันไหลออกจากนี่
คิดออกอยู่หนึ่งอย่างคือพะแนงปลาหมึกนะคะ เราชูชีปลาหมึกกับพะแนงปลาหมึก ผัดเครื่องแกงก็อร่อยผัดกะเพราก็ได้อุ้ยตายแล้วอะไรก็ได้หมด
ใช่ใช่ผัดเครื่องแกง ได้ได้หลายอย่าง
ผัดฉ่าอร่อยถ้าผัดปลาหมึกไอ้เนี่ย
เนาะ
ผัดฉ่า
นั่นแหละนั่นแหละหอม น้ำมันกินวางอยู่บนชั้นมีอยู่ขวดนึงแล้วก็น้ำมันเครื่องอยู่แถวที่เครื่องออกกำลังกายนั่น น้ำมันเครื่องมีอยู่แกลลอนนึงตั้งอยู่นั้นหอมแดงมีเท่าไหร่เอาไปให้หมดนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อมาใหม่
นี่นะคะ ตลาดปลาสดๆนะคะ ตลาดปลาโป่งโค้ง
แล้วก็มีอวนด้วยเอาอวนไปด้วย
มีบริการทำปลาให้ด้วยพร้อมนะคะอยากได้อะไรสั่งนะคะนี่ค่ะ อ๋อจะให้ดีถ้า เราอยากมาตลาดปลาแบบนี้นะคะเตรียมลังโฟมนะคะแต่ที่นี่เขาก็มีบริการนะคะน้ำแข็งอะไรเขาก็มีให้นะคะ
เป็นบางวันนะบางวันไม่ได้เอามาก็มี
มารับกรุงเทพก็ได้ส่งรถ99ให้เลย
อ๋ออยู่กรุงเทพก็สั่งได้นะคะ
ลูกค้าไปรับที่หมอชิดได้ค่ะ
อยู่กรุงเทพ
แม่ค้าบริการส่งให้
ก็สั่งได้นะคะเนี่ยสดๆแบบนี้นะคะก็คือส่งตอนเย็นถึงตอนเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่าส่งลูกค้าจ่ายเองนะคะกล่องละ 200
ค่าส่งลูกค้า
กล่องละ 200 ค่ะ
จ่ายเอง 200มีเบอร์โทรไหมคะไหมคะ
มี
เอาค่ะเบอร์โทรเราจะขอเบอร์โทรของแม่ค้านะคะ
087
087ค่ะ
894
894
3071
3071นะคะ
ค่ะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง
อีกเบอร์หนึ่งนะคะ
081
081
370
370
0036
0036นะคะแม่ค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อเรค่ะ
ค่ะแม่ค้าชื่อพี่เรนนะคะเดี๋ยว ถ้าใครอยากทานปลาหมึกสดๆนะคะจากทะเลนะคะ นี่นะคะแบบที่เราเห็นนี่นะคะ อยากได้ปลาอะไรนะคะออเดอร์สั่งกันมาได้เลยค่ะแล้วพี่เขาจะจัดส่งทาง รถนะคะ รถโดยสารนะคะ
ฝากรถทัวร์ไปได
ส่งเย็น้ถึงเช้าส่งเช้าถึงเย็นนะคะ
เจอไหมป๋าเจอของไหม
นี่นะคะ
เจอยังได้ครบยัง
จัดการเรียบร้อยแล้วปลาหมึกของเรานะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะไปก็บอกแม่ค้านะคะฝากไว้ในกล่องโฟมแม่ค้าก่อน
ก็จะไปแล้วค่ะหนูพอดีรถหนูจอดอยู่ทางนู้น
ได้ของพี่สาวมัน
เดี๋ยวค่อยอัดน้ำแข็งไปเรื่อยๆได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ การทำปลาหมึกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากได้ปลาหมึก
มันก็จะ
หรือว่าเนื้อปลาสดๆก็นี่นะคะ โทรติดต่อแม่ค้าได้เลยค่ะ เราเพิ่มปลาน้ำดอกไม้ไปอีกตัวหนึ่งนะคะ หรือว่าเรียกว่าปลาสากนะคะ
เอาอะไรมั้งเอาภาษาด้วยล่ะ
นี่ไงนี่ไง
เอาแต่เรา
นี่นะคะ
แป๊บนึง
ตัวนี้40 บาทนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ
48 บาทนะคะ
กับข้าว
discount ให้ลูกค้า
แม่ค้าลดราคาให้ด้วย
ค่าลูกค้าโพสต์ ค่าสร้าง
ค่ะ
50 50 50
ค่าโพสต์ 8 บาท
<laughs> นี่นะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ขอดเกล็ดนะคะ
อ๋อสามล้อไปไม่ได้ติดยาวเลยวันนี้
ตัดหัวขอดเกล็ด
รอก่อนจ้ารถติดรถติด
รถยนต์ไปไม่ได้นอกของทางขาเลย ทางขาเลย
นะคะ
ตัดอีกท่อนหนึ่งไหมอ่ะ
เดินได้เดินทางล่างดีกว่า
แบ่งกันคนละครึ่งทำมาหากินพี่
อย่าไปเดิน เดี๋ยวดินมันซุด
ตัดอีกท่อนหนึ่งไหมคะเพราะว่ามันจะยาวไปไหม
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ ตัดท่อนได้เลยค่ะ3ท่อนก็ได้2 ท่อนก็ได้
โอเคค่ะ
ตัวใหญ่ไง
สามก็ได้ค่ะ
อ้วนแล้ว
ง่ายง่ายลูกค้าจะได้ไปใส่ถุงง่าย
นี่นะคะ วิธีเอาไส้ออกก็อย่างนี้ค่ะ ไม่ยากนะคะ แต่ไส้มันยาวนิดนึง
ๆใช่ประสาทยาวมาก
ไม่ยากนะครับคนทำเป็นไม่ยาก คนทำไม่เป็นเนี่ยก็ได้
<laughs>
คนทำไม่เป็นก็จะหมุนแล้วก็หมุนอีกหันหน้าหันหลังหมุนไปหมุน
ขายไม่ดีเลยไม่ว่างหยิบเลย
เอาห่างทิ้งไปเลยหรือว่าจะเอาแบบนี้
เอา เอาไว้แบบนั้นละค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ได้ได้
โอเค นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว
จะหาน้ำล้างมือไปแล้วน้ำ เราก็จะเหลือ320จะเหลือ180 บาท
คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ